ตอนเป็นเด็กเนี่ยเราจะงงว่าทำไมโตมาเราต้องเสียภาษี แล้วก็เสียภาษีไปแล้วภาษีเนี่ยจะจะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอน้องๆเนี่ยพอน้องๆได้มาเข้าโครงการนี้เนี่ยน้องๆจะเห็นว่าภาษีไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ภาษีก็จะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้น้องๆอาจจะไม่เสียภาษี แต่ว่าสามารถเอาความรู้นะตรงนี้เนี่ยไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะเราพบกันนะคะน้องๆบ๊ายบาย
อยากให้น้องๆสนุกกับกิจกรรมที่สรรพากรกรมสรรพากรเนี่ยได้จัดขึ้นนะครับ ก็มีตั้งสิบสองโรงเรียนใช่ไหมครับอ่าฮะก็อยากให้มีความสุขแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ได้เข้าถึงว่าการเสียภาษีเนี่ยทำเพื่ออะไรและเพราะอะไรพวกเราต้องช่วยกันเพื่อประเทศชาติ